สวัสดีครับสำหรับใน ทัวร์ต่อไปที่เราจะพา มันก็คือ กินข้าวริมน้ำบนเรือ นี่ก็จะมีบริการไว้ให้ อันนี้เป็นชื่อเรือว่าออฟาริส Floating Restaurant ข้างในใสปิ้ง150แฮม ก็ราคาไม่แพงถ้าใครพาสาวๆมาก็ พามานั่งทานได้ เรือสวยบรรยากาศดีเขาจะออกประมาณตอนสัก ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มก็เริ่มออกแล้ว นี่เรามาดูกัน น่าสนใจ เรือลำนี้ชื่อ The One Restaurant Travel and Tourist นี่ก็มีนักท่องเที่ยวมายืนคอยที่เตรียมขึ้นเรือกันแล้ว น่าสนใจมาก อันนี้เป็นถ้า booking ก็ booking ที่นี่ได้นะครับเนี่ย ต่อ นี่ อันนี้ Star Queen Tourist Star Queen Tourist น่าสนใจมาก เป็นเรือที่รับทานอาหารได้ อันนี้ดีกว่า Wood Boat เรือไม้ ไม้ทั้งลำ ผมคิดว่าเขาคงชอบไม้อะเพราะไม้ที่เนี้ยหายาก ลำพังต้นหญ้าไม่อยากจะมีเลย เรือลำนี้ชื่อไมลิส นี่มีเบอร์โทรให้ ถ้าใครสนใจก็นี่ได้เลย Welcome NDC Group <laughs> เรามาดูเรือลำต่อไปดีกว่าครับ น่าสนใจมากเรือไม้ บรรยากาศดีเนี่ย เรือเวลาที่เราขึ้นไปปุ๊บ เขาก็จะมีอาหารมาเสิร์ฟเราบุฟเฟ่ อยากกินอะไรก็เลือกก็ตักเอา เสร็จแล้วเดี๋ยวพอเวลาที่ครบประมาณ1 หรือ 2 ชั่วโมงที่เขาพาเราล่องเรือเนี่ย ซึ่งเราก็คงกินอิ่มพอดีอ่ะ เขาก็พาเรากลับมาณจุดเดิม อันนี้มาจากภัตตาคารเลยท็อปสตาร์